โต๊ะเป็นโรคอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย
เบาหวานไขมันความดัน ภูมิแพ้
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
แล้ว
เราที่จะไปเนี่ยคือเราแกชื่อสำรวยใช่ไหมครับ
ชื่อสำรวยทรงสิริ
สำรวยทรงสิริ
เดี๋ยวเข้าไปที่เราก่อนเพราะต้องผ่านทางนี้ก่อน
สำรวย นี่บางเลยลูกค้าเราตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ
ตั้งแต่เริ่มเลยแหละผมกินมาตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มโฆษณา ก็ไปกินตั้งหลายตัวแล้วนะไม่ถูกมาถูกตัวนี้แหละผมก็ไม่เคยทิ้งเลยนะ
เนาะ คือลูกค้าผมเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่บางอย่างเดียวนะที่กินมาอะไรว่าดีลองหมดเพราะว่ามันทรมานมากเรื่องปวดเข่าเนี่ย แล้วปวดจนเดินไม่ได้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับลูกค้าเราเหมือนที่บางเห็นในทีวีนั่นแหละ
ใช่ใช่ นั่นแหละ
แล้วมาเจอของเราแล้วจบที่เราเนี่ยเยอะมากแล้วเขา happy มากเขาชอบมาก
ซอยข้างหน้านะซอยนู้นซอยหน้ารถซ้ายมือ
สายใช่ไหมครับ จอดรถ จอดโอเค ไป แชร์สวัสดีครับ โต๊ะเป็นโรคอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย
เบาหวานไขมันความดัน
แล้วทีนี้ตอนนี้อยากลองเบอร์หนึ่งแล้วเหรอครับ
ก็เขาแนะนำมาก็ลองดูภูมิแพ้
เคยเห็น
ภูมิแพ้
ลูกค้าผมคนหนึ่งไหมก็เป็นหอบหืดหนักมากเลยอยู่ฉะเชิงเทราแกชื่อสุมนทามุตตอฟาดี
อืม
แกเป็นหอบหืดคือวันนั้นน่ะแกเป็นหนักแล้วสามีแกต้องไปทำงานก่อสร้างสามีแกมาเจอปุ๊บเฮ้ย กำลังจะตายแล้วอ่ะแล้วทีนี้ต้องรีบไปหาหมอแล้วแกกลับมาปุ๊บพอหมอให้ยาให้อะไรเสร็จปุ๊บนอนโรงพยาบาลอยู่กี่คืนนี่แหละ พอกลับมาปุ๊บ แกสั่งเบอร์หนึ่งมากินแล้วทุกวันนี้แกดีขึ้นแล้วแกกินยาหมอจนกรดมันไหลย้อนนะครับ
แล้วนู่นน่ะกินดีขึ้นไหมน่ะ
นี่ลองถามแกดู
โรคอื่นดีขึ้น
หัวกู ก็เบาหวานลงหมดเลย
นะ
ปกติร้อยปกติ120
จาก 300เหลือ120เบาหวานแกพิเศษวันนี้ถือว่าได้เจอผม
อืม อืมอืม
ทาน3แคปซูลก่อนอาหารวันละ6แคปซูลครับในช่วงแรกเดี๋ยวหอบหืดของโต๊ะจะดีขึ้นเบาหวานความดันไขมันจะดีขึ้นมันทรมานครับเวลาอากาศเย็นๆเช้าๆเนี่ยเขาจะมาเป็นละถ้าอยากจะคุยกับพี่สุมนทาคนเนี้ยผมให้เบอร์นะได้นะ
อืม อืม
ลองโทรไปถามดูแกเป็นหนักกว่านี้อีก
อืม
ทุกวันนี้ก็ซื้อกินอยู่ตลอดอยู่ฉะเชิงเทราผมไปเยี่ยมมา เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ